จังหวัดหนองคายจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร จังหวัดหนองคายจัดพิธีบำเพ็ญกุศลในวาระครบเจ็ดวันสัตตมวารเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ พระพลาหลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยพระอารามหลวง อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายได้จัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศลในวาระครบเจ็ดวัน สัตตมวาร เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายจำลักษ์กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธี พระเทพวชิรคุณ เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าอาวาสวัดโพชัย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีนายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย หัวหน้าส่วนราชการ อัยการ ศาลทหาร ตำรวจ และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง จังหวัดหนองคายได้กำหนดจัดกิจกรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยกำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลในวาระครบเจ็ดวัน สัตตมวาร ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีบำเพ็ญกุศลในวาระครบ สิบห้า วัน ปัณรสมวาร ในวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีบำเพ็ญกุศลในวาระครบ ห้าสิบ วัน ปัญญาสมวาร ในวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีบำเพ็ญกุศลในวาระครบร้อยวัน สัตตมวาร ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสร
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาบารมีอนุโมทนา ในยุคลบาท ทำให้ทรงทราบฐานะความบริเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่
นะโมตัสสะภะคะวะโต โน อาเวรสัทธา เอสังอุปสมโมสุโข
เอวเมวะอิโต ทินังเม